เผ็ดมันส์ UNCUT
วันนี้สนุกสนาน จะได้มาฟาดคนกันกลางรายการ
โอ้โห ตอนแรกก็พี่ก็เต้นของพี่อยู่ดีๆพี่กำลังคิดท่าจะเดินแบบบาร์บี้สุดท้ายเห็นปอแบบฟึบฟึบพี่ก็ต้องเอาด้วย
ครับ วันนี้มีเป็นเรื่องของเพื่อนรักผม
เพื่อนรักของปอ
เพื่อนรักสมีกาโตะ
นี่ฉันจะบอกนะ
ติดตามตลอดนะฮะ
มีลูกมีหลานอย่าให้ชื่อกอต่อ
ทำไมอ่ะ
กาโตะกติก
อุ้ย
มันบังเอิญอะ โกติ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ หนูขอโทษพี่โกหนูไม่ได้ตั้งใจจริง
อุ้ย อย่าเอาพี่โก้ไปรวมกับคนพวกนี้
คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่เผ็ดมัน UNCUT นะคะใครที่ดูอยู่ใน
ครับผม
YouTube ตอนนี้วันนี้บอกเลยว่าต้องแชร์
ครับ
ถ้าไม่แชร์คุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเพราะว่าเราจะอัปเดตเรื่องอดีตพระกาโตะแบบ Exclusive
Exclusive ที่แรกนะครับผมเรื่องเงิน
ใช่
จริงๆเขาไม่ได้มีแค่600,000นะจ๊ะ
แน่
ที่เบิกออกมาจากวัดเดี๋ยวแชร์ให้ก่อนตอนนี้จะได้เข้ามาฟังกันนะทีเดียวเลย
ใช่แล้ว ใช่ ใช่แชร์ก่อนเลยแชร์คนละกี่อันก็แล้วแต่ใครแชร์เป็นคนดีส่วนใครที่ดูอยู่ใน YouTube นะคะก็กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะคะ
นะครับผม
นอกจากเรื่องพระกาโตะแล้ววันนี้มีอักษรย่อ
อุ้ย
ที่จ้าจ๋าหลุดประจำแต่วันนี้จ๋าตั้งใจไว้แล้วว่าจ๋าจะไม่หลุดจะพูดชื่อเขาออกมาด้วยความเต็มใจ
ทำไมเหรอเรื่องใคร
อักษรย่อของผู้ชายคนหนึ่งดาราชาย
ข่าวไหน อ๋อ
เดี๋ยวว่ากันอ่ะคุณผู้ชม
ที่เรื่องรถใช่ไหมเรื่อง
ใช่เรื่องรถเรื่องเงิน วันนี้บอกเลยแซ่บจริงๆ
แซบนะครับสองวงการสองวงการ
อ่ะ เริ่มเลยวงการแครอท
แครอทนะครับคือเรื่องของเรื่องคือกาโตะใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ยไปเบิกเงินวัดมา
600,000 บาท
600,000 บาทเพื่อที่จะส่วนหนึ่งเนี่ย300,000 ให้สีกาตองอีก300,000ให้พระดอนไป
ให้ผู้หญิง ไปปิดข่าวสื่อ
จริงๆอันนั้นมันแค่ส่วนเล็กน้อย
เฮ้ย
ทั้งหมดที่เขาเบิกมาในช่วงเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
หลังจาก600,000นั้นเนี่ยยังมีอีก600,000รวมเป็น 1,200,000 บาท แสดงว่าที่เขาคืน600,000เนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดนะยังมีอีก
เฮ้ยแล้วพระให้เบิกได้ยังไง
อ้าวล่ะ ไม่คือ
แสดงว่ามันต้องมีส่วนมีใครรู้เห็น
อ่ะเอาอย่างนี้คนที่จะเบิกเงินของวัดนี้ได้เนี่ยมี3คนคือ
ค่ะ
เวลาจะเบิกออกมาต้องมี2ใน3เซน
ใช่อนุมัติ
อ่ะ คนหนึ่งเนี่ยคือพระกาโตะ
ถูก
ซึ่ง
เป็นคนตั้งใจที่จะเบิกเพราะว่าพระกาโตะเนี่ยเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ตำแหน่งใหญ่โตนะ เจ้าอาวาสนะครับและคนที่2เนี่ยคือช่างบ่าวหรือนายสันติ
นายสันติ
และคนที่3เนี่ยอีกคนนึงเป็นกรรมการวัด
ค่ะ
ซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อแต่ว่า2คนก็คือ กาโตะกับ
กับสันติ
นายสันติเนี่ยเป็นคนลงนาม2คนคือครั้งแรกเนี่ยเบิกออกมาทั้งหมด
ค่ะ
600,000 บาทนะครับ
ค่ะ
600,000 บาทนี้ 300,000 แรกก็คือเป็นเงินสดเข้าพระกาโตะโดยตรงเลย
ค่ะ
นะครับผมซึ่งคาดว่าอันนี้คือนำไปให้สีกาตอง
ให้สีกาตอง
และอีก 300,000 เนี่ยอยู่กับนายสันติ
ค่ะ
ซึ่งนายสันติเนี่ยแบ่ง 200,000 ไปจ่ายค่าหินแกรนิตของวัด และอีก 100,000 โอนย้อนกลับมาให้กาโตะสรุปว่าจริงๆแล้วกาโตะมี 4จาก 600,000 แรกนะกาโตะได้4
ได้เงิน 400,000 600,000เอา3ไปให้ผู้หญิงและเหลือ100,000เก็บไว้กับตัว200,000ที่คุณนายสันติไปซื้อหินแกรนิตคำถามคือซื้อจริงหรือเปล่า
ไปซื้อ หินแกรนิต ไม่รู้อันนี้ต้องตามต่ออีกทีหนึ่งแต่คุณสันติบอกว่าไปซื้อหินแกรนิต 200,000
โอเค
และหลังจากนั้นนะครับผม วันที่ 25 เมษายนผ่านมาประมาณแบบไม่กี่วัน
เฮ้ย คุณเปิดวันที่เลยเหรอ
เปิดวันที่เลยไทม์ไลน์เรียงมาเลยนะครับ
25 เมษาทำอะไร
พระกาโตะกับสันติเนี่ยถอนเงินจากบัญชีวัดมาเพิ่มอีก 500,000 บาท
ถอนได้ด้วยเพราะว่า2คนนี้เซ็นลงนามได้
ลงนามไงลงนามเพิ่ม
500,000 บาท
อีก 500,000 บาทนะครับ เข้าบัญชีสันติก่อน
ทั้งหมดเลย 500,000
500,000 และสันติเนี่ยโอนให้พระดอน
อุ้ยพระดอนมาอีกแล้ว
300,000 ซึ่งที่คนบอกว่า 300,000 อันแรกที่โอนให้พระดอนอ่ะยังไม่ได้นะ
ให้พระดอนไม่ใช่
มาได้อันหลัง
อ๋อเพราะอันแรก 300,000 ที่จะให้พระดอนเนี่ยไปซื้อแกรนิต 200,000 อีก100,000ให้กาโตะ
ใช่
300,000 นี้ให้พระดอนแล้วอีก
พระ
200,000 อ่ะ
อีก 200,000 เนี่ย โอนหลังจากวันนั้นวันหนึ่งให้พระดอนเพิ่มอีก
เฮ้ย
กลายเป็นตอนนี้พระดอนมี 500,000 แล้วนะ
พระดอนได้ 500,000 เลยเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยยังไม่หมด
วันรุ่งขึ้น 27 เมษาเบิกอีก 100,000 โอ้ยวัดนี้รวยจังเลยเนาะเบิกกันเป็นว่าเล่นเลยเบิกอีก
อีก
100,000 คราวนี้
ไว้ที่ไหน
เข้าพระดอนโดยตรงเลยจ้ะ
พระดอนได้ 600,000 เหรอ
ตอนนี้กลายเป็นพระดอนเนี่ยมี 600,000
เดี๋ยวนะ สันติเบิกมา5ให้พระดอน5วันรุ่งขึ้นพระดอนได้100,000พระดอนเอาไปทำอะไรแล้วทำไมต้องให้พระดอน 600,000ซื้อหินแกรนิตอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิคือตอนนี้พระดอนเขาบอกว่านะน่าจะเอาไปจ่ายหนี้ที่คดีเก่าที่เรื่องเช็คเด้ง
ของส่วนตัว
ถูกต้อง
แล้วนี่มันเงินวัด
ก็ใช่ไง
แล้วสันติไม่ได้มีอะไรเก็บไว้กับตัวเลย
สันติไม่มี
ตอนนี้กาโตะมี 100,000ไว้กับตัว
100,000แต่ว่าอีก 300,000 ก็คือให้ตองไปแล้ว
ให้ไปแล้ว นายสันติถ้าจะเก็บกับตัวคือหินแกรนิตนั่นน่ะไม่มีก็คือมี 200,000 แต่พระดอนได้6ก็คือ
ถูกต้อง
1สันติไม่มีเขาซื้อแกรนิตไปแล้ว2 6
หลังจากได้เงินวัดมา1,200,000แล้วเนี่ย3 วัน กาโตะก็สึกไง สึกเสร็จปั๊บเนี่ย
เฮ้ย
พอวันที่4 พฤษภาก็นำมาคืน
คืน 600,000
แค่ 600,000 ทั้งที่จริงๆแล้วเบิกไปทั้งหมดเนี่ย1,200,000
เพราะคนในสื่อรู้แค่ว่า 300,000 ให้ตอง 300,000 ให้สื่อ
จริงๆไม่ใช่เลยนะฮะแล้วก็
โอ้โห
พอ ที่เขาเอามาคืนเนี่ยคือวันก่อนหน้าที่ตำรวจจะบุกไปอีกรอบหนึ่งเพื่อไปสืบเรื่องราวเส้นทางการเงินเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยต้องทวงมาอีกนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้นี่เป็นขบวนการค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ กาโตะเป็นรักษาการเจ้าอาวาส แบบลอยๆอ่ะไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีสัญญาแล้วก็
ไม่มีหลักฐาน
คือจริงๆแล้วถ้าเป็นรองเจ้าอาวาสวัดอ่ะมันจะเหมือนเป็น เจ้าพนักงานหนึ่งคนก็คือเหมือนเป็นคนของทางรัฐทางราชการมีเงินเดือน
ค่ะ มีเงินเดือน แต่ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีการรับรองมาจากหน่วยงาน
ใช่
ทำให้ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยยังเป็นตำแหน่งที่ยังไม่ได้รับการ approve ว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ซึ่ง คนที่ ให้ตำแหน่งนี้มาเนี่ย
คือ
ก็เป็นเจ้าอาวาสอีกที่หนึ่งซึ่งอาจจะ เข้าข่ายผิดกฎหมายเหมือนกัน
โอ้โห คุณผู้ชมนี่ใครบอกว่าสึกแล้วเขาก็ยอมรับแล้วลูกผู้ชายแล้วจบได้แล้วไม่จบนะ
จบนะไม่ใช่600,000 นะจ๊ะ
พอข้อมูลที่เรารู้กันในสื่อปกติทั่วไปเนี่ยไม่ใช่มันมีลึกกว่านั้นมีมากกว่านั้นไม่งั้นเขาไม่สืบมาได้หรอกแล้วนักสืบคนนั้นก็คือปอ
ใช่ เป็นตำรวจครับผม
อ๋อตำรวจอ๋อโทษ
เป็นสอบสวนกลางเนาะ
อ๋อ
ครับผม
คือปอไปสืบมาต่ออีกที
ไปสืบมาต่อเพราะเป
เรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของปอ็
นแฟนคลับของสมีกาโตะก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยเขาแบบทำอะไรบ้างไงแบบติดตามผลงานก็เลย
คุณกล้าเรียกว่าตัวเองเป็น FC ของสมีกาโตะเหรอ
ไม่อย่าเรียกว่า FC เลยเรียกว่าติดตามผลงานแล้วกัน
อ๋อติดตามผลงานทั้งในแง่บวกและแง่ลบ
นะครับผม
แต่ส่วนใหญ่จะพูดถึงในแง่ลบ
ส่วนใหญ่จะลบมากกว่า แล้วก็เลยแบบ
อ่ะ
ติดต่อไปทาง <laughs> สอบสวนกลางไปเลย
บอกเลยใครที่แชร์ก็คือคุณจะได้รู้ก่อนใครนี่คือเรื่องราวของอดีตพระกาโตะนะคะที่เรามาเปิดเผยกันในวันนี้
ครับผม
มาต่อที่ดิฉันบ้าง
เรื่องอะไรครับ
อักษรย่อที่เขารู้กัน
อักษร คราวนี้พูดได้แล้วนะ
มาแล้วแม่จ๋าอักษรย่อที่ตามหานะจ๊ะ
<laughs> คือใครอ่ะ
ที่เห็นไหมว่ามีข่าวของ แม่ของดาราชายคนหนึ่งไปยืมเงิน
อืม อืม
นะคะแล้วไม่คืน
ครับ
นะคะ ดาราดังใช่ไหมก็ดังจริงเพราะตอนนี้ก็รู้จักคือรู้จักนะจ๊ะรู้จัก
ครับ
นะคะเพราะว่าเขาหน้าตาดีแล้วเขาดูแลตัวเองดีแล้วล่าสุดเขาก็มีการแบบซื้อของดีๆเปิดหน้ากันมาแล้ว ไม่พูดชื่อไม่ได้แล้ว นี่คุณว่าเขาหล่อไหมดิฉันว่าเขาหล่อนะ หุ่นเขาก็ดีนี่คือคุณแมงมุมกิติพัฒน์
เขาเล่นเรื่องอะไร
คุณแมงมุมกิติพัฒน์ คุณไม่ต้องถามแล้วเขาเล่นเรื่องอะไรคุณไป search เอา search ชื่อแมงมุมกิติพัฒน์ข้อมูลขึ้นเต็ม
อ๋อตอนนี้ดังแล้วนะ
ข้อมูลเรื่องของการยืมเงินของแม่ขึ้นเต็ม
อืม
นะคะคือเมื่อปี 62 ผู้ชมเคยเป็นข่าวดังมากเลยว่าอดีตผอ.ของโรงเรียนกลุ่มเพื่อนครูเนี่ยต้องมาใช้หนี้แทนให้แม่ของดาราชื่อแมงมุมก็คือท่านนี้แหละ
อืม
คือตัวเขาไม่ได้ไปโกไปเอาเงินมานะ
ครับ
คุณแม่ คุณแม่เอาเงินมา
อืม
ทีนี้เนี่ยตอนนั้นปี 62 เนี่ยคุณแมงมุมเนี่ยเขาก็ไปเจอกับผอ.ท่านนั้นแล้วบอกว่ายอมรับครับว่าแม่เนี่ยไปกู้เงินมาจริง 1.4 ล้าน
อืม ครับ
แล้วแม่ไม่จ่ายเงินจริง
อืม
เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยดูแลให้นะครับ
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าเรื่องคงจบแล้วเพราะนี่มัน 65 แล้ว 3 ปีแล้ว
3 ปีอืม
แต่ล่าสุดก็คือมีอดีตผอ.ออกมาร้องไห้อีกว่าชีวิตลำบากจังเลยเงินบำนาญ 30,000 เนี่ยเหลือไม่กี่พันเพราะต้องมาใช้หนี้แทนแม่
อืม ก็เป็นผู้ค้ำประกันไง
ใช่ไม่ใช้ก็ไม่ได้คือมันไม่มีเงินเหลือมันชีวิตมันลำบากอะ่ะ
อืม ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาทั้งกลุ่มเลยทั้งครู8คนต่างๆนานาก็มาใช้หมดมีคนที่เครียดจนขนาดเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วข่าวก็ออกมาอีกคุณผู้ชมข่าวออกมาคราวนี้เนี่ยแมงมุมบอกว่าโอเคครับ คนไปขุดเลยครับผมขุดว่าแมงมุมเนี่ยซื้อรถหรูให้แฟนล่าสุด
อืม ครับ
เป็นรถพอร์ชป้ายแดงแบบนี้ มีแคปชั่นงดงาม มีนู่นมีนี่
ครบรอบไง3 ปีไงก็เลยซื้อพอร์ตให้แฟน
มีของขวัญมีแอร์เมสมีที่พักหรูๆเรือยอชต์ร้านดังๆคนถามว่าเฮ้ย ใจคุณทำด้วยอะไร
รวยขนาดนี้
เนี่ยคุณดูเขาเปดูงานแต่งงานไม่ใช่งานปาร์ตี้แบบนี้กระเป๋าใบนี้แพงนะ
โอ้โห
เป็นหลักแสนนะพี่เนาะใช่ไหมสีขาวสีหายากนี่คือแฟนของแมงมุมเขาดีใจมากที่เขาได้ของ
อืม อืม
นะคนถามว่าใจคุณทำด้วยอะไร
อืม
ในขณะที่คนอื่นต้องมาใช้หนี้แทนแม่คุณเส้นเลือดสมองแตกตายไม่มีข้าวจะกินคุณเอาเงินมาซื้ออะไรใบนี้กับใบเมื่อกี้คนละใบ
อืม อืม
ทำไมคุณถึงไม่มาชดใช้ให้แทนคนที่แม่คุณไปทำ ปรากฏแมงมุมมาแล้วค่ะ
อืม
บอกว่า
บอกว่าอะไรครับ
ผมเพิ่งเห็นข่าวนี้อีกแล้วผมขอโทษที่ปล่อยให้เรื่องมันบานปลาย
3 ปี
ใช่ <laughs> ไอ้ปอไอ้ขยี้
เอ้าไม่ก็บอก3 ปีไงเดี๋ยว
ไอ้ปอนี่ถ้าฉันเป็นแมงมุมจะฟ้องเถอะ
จะได้รู้ว่าบานปลายกี่ปีนานแค่ไหน
อ๋อตะกุกตะกักนะเราอะ สรุปนะคุณผู้ชมแมงมุมก็อธิบายยาวเหยียดเลย
ครับ
แล้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่จะใช้หนี้ให้เนี่ยผมก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม
นะคะเจอกับวิกฤตเหมือนกันแต่ผมก็ตั้งตัวได้และที่ผมใช้ทุกวันนี้คือเงินที่จากน้ำพักน้ำแรงของผมเองนะครับใช้ออกมาแต่ผมขอรับผิดชอบในคดีนี้
อืม
ในเคสนี้นะคะขอโอนเงินให้ก่อนเลย 600,000 บาท
อืม
ขอรับผิดชอบในฐานะลูก โดยการชำระหนี้ทั้งหมดให้กับคุณแม่
ครับ
600,000 บาทค่ะแล้วก็มีการโพสต์หลักฐาน เขาบอกว่าวันนี้เขามีแล้ว
อืม
เขาขอให้ นะคะขอโทษด้วยแล้วก็พูดสุภาพ
ครับผม
นะไม่มีแซะไม่มีอะไร
ครับผม
นะคะ
นี่แล้วเขาก็แนบหลักฐานนะครับการโอนเงินต่างๆเรียบร้อยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็เรื่องนี้ก็จบด้วยดี
ครับ
ฉันก็เลยกล้าพูดชื่อเขาไง
อ๋อ
ถ้าจบแบบไม่ดีฉันก็ไม่พูดไงเดี๋ยวเขาฟ้องฉัน
ก็คือ ทยอยคืนแล้วเนาะ
ก็นี่เขาเรียกว่าหมดเลย จบเลย ก็คือจบสวยคุณผู้ชม คนที่ออกมาพูด
แต่ก็สงสารคนที่เขาเครียด
สงสารมาก
ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนในเรื่องของที่เขาบอกว่า
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองแตกเพราะว่าเครียดเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็นี่ในฐานะที่เขาเป็นลูกผู้ชายก็จะรับผิดชอบแทนนะคะแล้วเขาก็จะดูแลแฟนของเขาอย่างดีก็คือ เขาเข้าใจอะเพียงแต่ตอนนั้นนะวันนั้นไม่มีตังค์จ่ายไงแต่วันนี้มีแล้วก็จ่ายให้ก็หวังว่าเงินจำนวนนี้คงจะนำไป
แต่
เหมือนกับทางฝั่งท่านผอ.อะก็คงจะโอเคขึ้น
แต่ก็เป็นการเตือนเนาะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะไปค้ำประกันให้ใครอันนี้เสี่ยงจริงๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่คนที่เป็นญาติเป็นอะไรกันเนี่ยก็
ค่ะ
เครียดจนแบบเสียชีวิตคือแบบคือเขาเรียกถึงแก่ชีวิตมาหลายคนแล้วที่แบบ
ใช่
ไปค้ำให้เขาแล้วกลายเป็นเราต้องมาแบกรับเองจนไม่ไหวอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็
ใช่ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอ
ดีที่สุดไม่จำเป็นอย่าไปค้ำให้ใครเลยไม่ว่าจะสนิทแค่ไหนก็ตามนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของเผ็ดมัน UNCUT ในวันนี้นะคะแซ่บมากคุณผู้ชม
ครับ
พรุ่งนี้ มีคู่ที่แซ่บเป็นคู่ขวัญที่เขาไม่เคยเจอกันเลย
โอ้ยน่ากลัว
เขาจะมาเขาคือคุณพจน์อานนท์กับแพท ณปภา
ศัตรูระเบิดแน่นอนสองคนนี้อยู่ด้วยกัน
พจน์แพ ทจะมาจะเกิดอะไรขึ้นแล้วข่าวที่เขาจะเล่าแล้วพรุ่งนี้มีข่าวเด็ดข่าวใหญ่พรุ่งนี้คุณผู้ชมต้องดูหน้าจอนะ 11:10 น.
ถูกต้อง
เผ็ดมันบันเทิงทางช่อง8วันนี้เผ็ดมัน UNCUT ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เผ็ดมัน UNCUT